พี่ยกค่ะเห็นทวิตแสดงความยินดีกับ นักแบดมินตันของไทยที่
อืม ครับ
ถือว่าเป็นความสำเร็จของคนไทย
โอ้น่าชื่นชมครับน่าชื่นชมครับก็เพราะว่าอย่างที่ผม พี่น้องสื่อมวลชนทุกคนทราบผมเองผมก็สนใจเรื่องกีฬานะครับ แล้วก็อยากให้วงการกีฬาไทยพัฒนาไปถึงระดับโลกได้นะครับ ทุกวันนี้เราก็มีนักกอล์ฟเราก็มีนัก เทควันโดใช่ไหมครับเรามีนักแบดมินตันนะครับก็คง ก็คง รู้สึกปลายๆอาทิตย์นี้ก็คงจะมีการพูดคุยกันกับพวกสมาคมกีฬาทั้งหลายนะครับวันนี้ก็คงมีการเชิญมาพูดคุยกัน นะครับ ก็อยากให้ทางรัฐมนตรีที่ดูแลมาพูดคุยด้วยนะครับ
ก่อนหน้า รัฐมนตรีท่องเที่ยวและกีฬาที่ ได้ไปชิมลางดูก่อนแล้วนี่คือดูแล้วจะ
ทำนองนั้นแหละครับ <laughs> แหมก็รู้อยู่แล้ว
ท่านนายก รายชื่อนี่สามารถนำขึ้นทูลเกล้าได้วันนี้เลยไหมคะหลังจากเลขาครม
ยังครับต้องต้องใช้เวลาตรวจสอบผมไม่ทราบว่านานเท่าไหร่ครับอันนี้ครับก็ก็
และตามกระแสข่าวบอกว่าคือคุณสมบัติเนี่ยคือวันพรุ่งนี้เนี่ยแนวโน้มที่ว่าจะไปตรวจสอบคุณสมบัติแล้วก็เพื่อที่จะนำรายชื่อทูลเกล้าอันนี้คือความเรียบร้อยมันจะ
ใจใจนิดนึง
เรียบร้อยถึงขั้นว่าต้องไปตรวจสอบ
ผมผมไม่ทราบขั้นตอนจริงๆนะครับแล้วก็หน่วยงานที่ต้องมาตรวจสอบนะครับแต่ว่าเข้าใจว่าใช้เวลาประมาณ
ของแต่ละคนเลยไหมคะท่านนายก
สองถึงสาม วันนะครับในแง่ของการตรวจสอบ
แต่วันที่หนึ่งกันยายน ทุกอย่างก็
อ๋ออันนี้อันนี้คงคงไปก้าวล่วงเอ่อเอ่อไม่ได้นะครับต้องเดี๋ยวต้องคอยดูที่สอบว่าส่งมาเมื่อไหร่ เราก็คงดูว่าว่าท่านคงทรงเอ่อโปรดเกล้าให้เข้าเฝ้าได้เมื่อไหร่นะครับ
ท่านนายกคะเห็นว่าวันนี้มีการเชิญตัวแทนของอาการท่าเข้ามาพูดคุยด้วยเหรอคะเพื่อจะยกระดับเรื่องของการท่องเที่ยวต่อเนื่องจากการลงพื้นที่สอง
วันนี้มีหลายวงเหลือเกินนะครับเป็นครั้งแรกที่ที่ผม เอ่อได้พบปะกับเจ้าหน้าที่แล้วก็รับฟังความคิดเห็นนะครับเมื่อเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาก็เจอ ผู้ว่าการการท่านะครับวันนี้ก็จะเจอ เข้าใจว่าจะมีผู้บริหารระดับสูงของสายการบินทั้งแปด แปดสายการบินด้วยนะครับ มีเยอะครับมีเลขาครม.ด้วยครับมีรู้สึกจะมีเลขาธิการสภาพัฒน์ด้วยนะครับมีหลายคนมีปลัดกระทรวงการคลังด้วย นะครับเพราะว่าถ้าเกิดจากการการแก้ไขปัญหาเรื่องของการท่องเที่ยวก็คงไม่ใช่ดูแค่ การท่าอย่างเดียวต้องดูที่ เรื่องของความมั่นคงเรื่องของสายการบินด้วย นะครับโดยเฉพาะยิ่งตอนนี้ภาวะภาระเร่งด่วนนี่ก็ เป็นที่ทราบกันดีอยู่ว่าไตรมาสสี่เป็นไตรมาสที่การท่องเที่ยวนี่เป็น high season จริงๆถ้าไม่เริ่มให้ กระตุ้นให้ทางภาคเอกชนเตรียมตัวเนี่ยผมว่าการเตรียมพร้อมอาจจะไม่ทันแต่ว่ายิ่ง ต้นเดือน ตุลาคม จะเป็นวันชาติจีนด้วยนะครับก็เข้าใจว่า ก็มีการหยุดยาว นะครับเราก็อยากที่จะ จับตลาดตรงนี้ให้ได้เพื่อช่วยเหลือ ทางภาคธุรกิจท่องเที่ยวนะครับ
ปัญหาใหญ่ที่เราจะต้องเร่งเดินหน้าณขณะนี้เพื่อรองรับไตรมาสสี่คืออะไรคะ
เกี่ยวกับเรื่องอะไรครับ
เรื่องของ
ท่องเที่ยว
ใช่ค่ะ
ท่องเที่ยวก็เรื่องสายการบินครับเรื่องสายการบินความพร้อมของสนามบินด้วย นะครับแต่ว่าเราก็ต้องไม่ลืมถึงเรื่องของความมั่นคงความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนด้วยเหมือนกัน นะครับเพราะว่าการที่เราจะมีการเปิดสถานที่บริการหรือว่ามีนักท่องเที่ยวเข้ามาเยอะ หลายๆประเด็นเหล่านี้เราก็ต้องคำนึงถึงให้ครบนะครับวันนี้ก็จะมีการพูดคุยกันหลายๆเรื่อง เพื่อที่จะรองรับตรงนี้นะครับอย่างที่ผมเรียนโดยตลอดว่าการท่องเที่ยวเนี่ยเป็น เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจได้ดีที่สุดในระยะสั้น นะครับก่อนที่จะมีเงิน ดิจิทัล วอลเล็ตเข้ามาตอนประมาณ ไตรมาสหนึ่งของปีหน้านะครับตรงนี้ก็คงเป็นตัวที่ carry เศรษฐกิจไทยไปนะครับ
ท่านนายกคะเห็นว่าวันนี้จะส่งรายชื่อแล้ว กลางเดือนนี้ค่ะคาดว่าจะสามารถแถลงนโยบายต่อรัฐสภาได้เลยไหมคะ
หวังว่าเร็วกว่านั้นครับหวังว่าเร็วกว่านั้นถ้าเกิดถ้าเกิดเรียบร้อยนะครับได้รับได้รับการถวายสัตย์แล้วก็หวังว่าเร็วจะเร็วกว่านั้นนะครับพยายามให้เต็มที่ครับพยายามให้เต็มที่เพราะว่าเพราะว่า ทางพรรคเพื่อไทยเองเราก็มีการเตรียมการมาเรียบร้อยแล้วคณะคณะทำงานก็มีความพร้อมแล้วนะครับตรงนี้ก็อยากจะ เร่งให้เร็วขึ้นอีกนะครับ หวังว่าเร็วกว่านั้นครับหวังว่าเร็วกว่านั้น
เร่งให้ทันภารกิจแรกที่จะประชุม ยู เอ็น ในช่วงสิ้นเดือนกันยายนด้วยไหมคะ
ผมต้องขอดูขั้นตอนนิดนึงก่อนด้วยนะครับเพราะว่าตามมารยาทแล้วอาจต้องไปเยือนประเทศอาเซียนก่อนหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับอันนี้ก็เป็นมือใหม่นะครับขอขอ ขอศึกษานิดนึงก่อนแล้วกันเพราะว่าไม่อยากให้กระทบทางด้านความสัมพันธ์นะครับแต่ว่าแน่นอนครับ เอ่อ ยู เอ็น General Assembly เป็นเวทีใหญ่แล้วก็เป็นจังหวะดีที่เราจะไปพบปะกับผู้นำทั่วโลก แล้วก็อาจจะขอแถมเรื่องเจรจาธุรกิจการค้าไปด้วยนะครับอันนี้อันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญนะครับ
นายกคะขออนุญาตย้อนกลับไปเรื่อง รัฐมนตรีกลาโหมนิดนึงเห็นเมื่อวานเนี่ยคุณพิธาเขาก็ฝากว่าเห็นรายชื่อผบทบตามที่รัฐมนตรีกลาโหมตามที่มีโผมาเนี่ยก็อยากจะฝากเรื่องปฏิรูปกองทัพหวังว่ารัฐบาลของเพื่อไทยเนี่ยก็จะปฏิรูปสำเร็จเหมือนอย่างที่ได้ไม่เคยพูดไว้อันนี้คือเราจะ เราดูแล้วว่ามันจะ
อันนี้ถ้าเกิดพี่น้องสื่อมวลชนเพื่อนๆ
ยากไหมคะ
เอ่อ ระหว่างหาเสียงที่เราได้ไป หาเสียงกันแล้วก็มีการคุยกันระหว่างทานข้าวคุยกันเล่นๆน่ะผมบอกตลอดเวลาว่าผมไม่ชอบคำว่าปฏิรูป นะครับเราเราเราจะพัฒนาร่วมกันไปดีกว่านะครับก็เดี๋ยวมันจะ แน่นอนครับเราเราเราพูดไปแล้วเรื่องเรื่องเหล่านี้นะครับเราคงต้องมานั่งดูกันความเหมาะสมแล้วมานั่งคุยกันกับผู้นำเหล่าทัพทั้งหมดครับก็อยู่ในแผนการเจรจาครับ
ท่านท่านท่านนายกฮะการจัดโผคณะรัฐมนตรีทุกฝ่ายนี่คือคือ happy ใช่ไหมครับในเชิงของพรรคร่วมจัดตั้งรัฐบาล
ก็เท่าที่สามารถเป็นไปได้นะผมว่าผมว่าก็มีคนก็ต้องยอมรับนะครับก็มีคนสมหวังก็ต้องมีคนผิดหวังเป็นธรรมดา นะฮะแต่ว่าเราเราเองเราก็พยายามเต็มที่ที่จะให้ทุกคน happy นะครับก็ยังมีตำแหน่ง ที่ปรึกษามีตำแหน่งเลขาอยู่อีกหลายตำแหน่งนะครับซึ่งเรา เราต้องการการช่วยเหลือจากทุกภาคส่วน ผมว่าเราจะ มีคนเข้ามาเยอะขึ้นเราก็ทำงานได้ดีขึ้นนะครับ
ขอบคุณค่ะ
โอเคนะคะ ขอบคุณ
ค่
ขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ะ
ขอบคุณนะคะ